พูด เหมือนพูดมันพูดออก
ป้อ
ขา
มา
นั่งให้เรียบร้อย
ข้าขยับอยู่
อย่ามาใกล้กู
เอามานั่งไป
มึงจะถีบกูด้วยมึงดูตีนกูด้วย
พ่อมานั่งนี่ดิลุกขึ้นดิมึงลุกขึ้นดิ
จ๋า
มายืนตรงนี้ดิ
ขา
แล้วมึงหันหน้าไปไหนมา นี่ผมไปตะตุ่มยุงปูด
โอ้โห มึงเห็นมึงก็เก๋าไอ้กูทั่ว เฮ้ย เก๋าให้ เด็กเสิร์ฟไม่ต้องเอาโค้กมาให้กินนะเด้อ มันเป็นกรรมนะไม่ใหญ่
แพทย์เขาผ่าตัดให้ผิดเปล่าวะเนี่ย แพทย์ไม่ผ่าตัดให้ผิด
เติ้ล
แฟนคลับข้างหลังมองเห็นหรือเปล่า
กินโค้กมากโคตร
พระบิดา มีเรื่องสิ่งใดเรียกลูกออกมาพระเจ้าค่ะ